ใช้สูตรได้ก็คือ 4ac ลบ b กำลังสองส่วน 4a 4 ต้องคงที่ไว้ a เป็นเท่าไหร่ a เป็น2 c
เป็นลบหก
ลบ6ลบ b กำลังสอง b เป็นลบ4ลบ
นี่หน่อย
ลบลบ4กำลังสองส่วนเท่าไหร่ครับ
ส่วน
4a 4 2เป็น
2 8
8อ่ะดู4 2เป็น8 8 6เป็นเท่าไหร่
36
ลบ8 6เป็น48ติดลบถูกไหมครับ
ลบ 48
เพราะ 4 2เป็น8 8 6 48ติดลบนะ เพราะอันนี้เป็นลบ
สี่สี่
ลบ4กำลังสองได้เท่าไหร่
ลบ16ได้ลบ10ได้ 16
ได้ 16ถูกไหมครับ16มาเจอลบข้างหน้าก็เป็นลบ
ลบ16
ลบ16ส่วน8ลบ16กับลบ48เป็นลบ60 60เท่าไหร่ลบ64หาร8ก็ได้เท่าไหร่ครับลบ
6ลบ8ลบ8
ลบ8แสดงว่า h เป็นลบ8แสดงว่าจุดวกกลับที่เราได้ก็คือจุด HK ก็คือ x เป็นนะ
K K
แล้วก็ k ขอโทษที h ก็เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น1 y เป็นลบ
8
1กับลบ8อยู่ในจตุภาคที่เท่าไหร่
ที่สี่
x เป็นบวก y เป็นลบ
สี่
1 2หรือ3หรือ4
สี่
4แสดงว่าช้อยที่2ถูกไหมครับ
ถูก
ถูก แสดงว่าเราจะตอบได้แล้วก็คือกอไก่ผิด
ถูก
ข้อที่
สยาม
เห็นไหมว่าพาราโบลาออกข้อสอบปลายภาคอยู่3ข้อ3ข้อ ไม่3ชั่วโมงถ้าทำได้หนูจะ
หาไม่เจอไง
หนูจะทำได้ง่าย ๆ เลยเอ้าสมมุติว่าถ้าครูไม่ใช้วิธีการจำสูตรครูใช้สูตรการดึงของครูเมื่อกี้เนี่ย 2x กำลัง2ลบ 4x ลบ6เอาไปดูนะครับครูดึงอะไรลงมาก่อนนะ
ลบสอง
ดึง2ตัวนี้ก็ต้องเป็น x แล้วอะไรกำลัง2เอาลบ4มาหารตัวนี้ก่อนลบ4หาร2ได้
สองลบสอง
ได้ลบ2ลบ2หาร2ได้
ลบหนึ่งอ่ะ
ลบ2หาร2ได้ลบ1ถูกไหมครับครูได้ลบ1และอยากรู้ว่า
ลบ
k เป็นอะไรก็เอาลบ1กำลัง2ก่อนลบ1กำลัง2เป็น1 1คูณ2ได้
สอง
เอาไปลบ2ลบ6กับลบ2
ลบแปด
เห็นไหมครับครูได้จุด HK แล้วครับเห็นไหม H เป็น1 K เป็น
ลบแปด h เป็นลบหนึ่งไม่ใช่เหรอ
นะ
เออ h เป็นหนึ่งถูกละ
แล้วแต่ไงก็คือ อันนี้กำลังมาขายของให้ฟังว่า ใครถนัดแบบนี้ดึงก็ดึง ใครถนัดแบบกำลังสองสมบูรณ์ก็ถนัดใครจำสูตรถนัดก็ถนัดหาได้เหมือนกันนะครับ ความยากง่ายต่างกันขึ้นอยู่กับแต่ละคน เพราะฉะนั้น ในใบความรู้นี้ตอนนี้สอนจบแล้วนะครับ มีแบบฝึกหัดให้หนูลองทำเล่นๆอยู่ที่บ้านประมาณ 3-4 หน้า ประมาณ 3-4 หน้านะครับ หนูก็ไปทำแบบฝึกหัดมา 3-4 หน้า ชั่วโมงหน้าเราจะขึ้นเรื่อง exponential โอเคไหม ใครยังไม่ได้แนวข้อสอบชุดนี้มีไหมครับ หนูว่างๆหนูก็ลองมาทำเล่นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวครูไปประชุมก่อนนะเขาจะด่า
H ไม่ใช่ลบหนึ่ง อันเมื่อกี้อะนะ ค่ะ